สวัสดีครับ เขียดผู้มีเกียรติพับกบ เอ้ย แขกผู้มีกบพับเกียรติ เอ้ย แขกผู้มีเกียรติพบกับ เอ้ย ถูกแล้ว ก็วันนี้ครับเช่นเคยครับกับผมครับเต๋ามีแหด FPL ครับก็สถานที่จะแปลกๆหน่อยครับเพราะว่าถ่ายกันที่บ้านเกิดของผมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าสัปดาห์ที่แล้วครับผมได้คะแนนไปเท่าไหร่ครับมาดูกันเลยครับนี่ครับก็ถือว่าคะแนนก็โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับได้ไปทั้งหมด86คะแนนครับก็เริ่มกันที่คนแรกครับนิกโป๊ปครับนิกโป๊ปนี่เกือบจะ clean sheet อยู่แล้วนะครับแต่อยู่ดีๆก็มาโดนยิงนาทีที่แบบท้ายๆแล้วครับทีมชนะไป 4-1 ครับท่านมาโดนซะได้ครับแหมเกือบจะได้ clean sheet เหมือนกันก็คะแนนนี้ก็น่าจะพุ่งไปแล้วนะครับก็เลยได้แค่2คะแนนครับแล้วก็มาที่เจ้าคันเซโลครับก็ได้ไปทั้งหมด1คะแนนเท่านั้นเองครับแล้วก็เจ้าคันเซโลก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ clean sheet ก็ไม่ได้ยิงก็ไม่ได้ครับแอสซิสต์ก็ไม่ได้ครับเลยได้ไปแค่1คะแนนครับ ก็มาคนต่อไปครับสำหรับเบนไวท์ครับ ราคาถูกครับแต่ว่าได้คะแนนดีตลอดครับสำหรับนัดนี้ครับ ถึงแม้ครับทีมจะเสียประตูครับแต่ว่าเขาได้แอสซิสต์เป็น1ลูกครับก็เลยทำให้นัดนี้ได้ไป5คะแนนครับ สำหรับเบนไวท์ครับแล้วก็มาที่คนต่อไปครับ ริสเจมส์ครับริสเจมส์นี่ก็ได้ไปแค่2คะแนนครับเพราะว่านัดนี้ก็ เสียประตูครับสำหรับเชลซีครับ ได้ไปแค่2คะแนนครับเพราะว่าไม่มีทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ครับได้แค่2คะแนนครับสำหรับริสเจมส์ก็สำหรับแนวรับของผมครับก็ถือว่าไม่โอเคเลยครับเพราะว่า มีแค่เบนไวท์คนเดียวครับที่ทำคะแนนได้เกิน2คะแนนครับแล้วก็มาต่อที่แผงกองกลางครับกองกลางก็คนแรกก็อันเดสเปเรล่าครับก็ได้ไปแค่2คะแนนครับไม่ได้ทำอะไรครับแล้วก็เควินเดอะบอยครับนัดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับในเกมนี้ครับเขาแอสซิสต์ไป2ลูกครับ ได้ไปทั้งหมด8คะแนนครับไม่มีโบนัสอะไรครับก็เป็นการแอสซิสต์ให้กับฮาแลนด์ทั้ง2ลูกเลยครับสำหรับในเกมนี้ครับได้ไป8คะแนนครับ แล้วก็คนต่อไปครับมาร์ติเนลลี่ครับมาร์ติเนลลี่นี่ก็ เช่นเคยครับวันนัดนี้ครับมีแอสซิสต์ครับมีคะแนนครับ แต่ว่าดันพลาดครับไปโดนใบเหลืองครับก็เลยเหลือแค่4คะแนนครับ แล้วก็มาที่คนต่อไปครับแม็กอลิสเตอร์ครับ ก็นัดนี้ก็คาดไว้อยู่แล้วครับว่าอาจจะ ยิงหรือแอสซิสต์ไม่ได้ครับแต่ที่น่าตกใจก็คือว่านัดนี้ครับ ไบรตันครับไปเสมอกับลิเวอร์พูล3-3ครับแล้วเป็น ตอสซาครับที่แฮตทริกไปเลยครับ ก็สำหรับแผงกองกลางครับก็ ถือว่าไม่โอเคเท่าไหร่ครับเพราะว่าได้ไปแค่ ได้คะแนนไปแค่2คนครับก็คือเดอะบอยกับมาร์ติเนลลี่ครับนอกนั้นก็ทำคะแนนไม่ได้ครับได้แค่2คะแนน2คะแนนครับ แล้วก็มาที่แผงกองหน้าครับแผงกองหน้านี่ก็ เรียกว่ายิงกันทุกคนครับเริ่มกันที่แฮร์รี่เคนครับแฮร์รี่เคนได้ไป6คะแนนครับจากการยิงอาร์เซนอลครับ1ประตูครับ ก็ตามที่คาดไว้ครับเพราะว่าผมคิดว่า แฮร์รี่เคนเนี่ยชอบยิงอาร์เซนอลครับก็นัดนี้ก็เป็นไปตามที่คาดไว้ครับยิงอาร์เซนอลไป1ลูกครับจากจุดโทษครับ แต่ว่าก็ทีมก็ยังแพ้อยู่ดีครับ3-1ครับ แล้วก็มาที่คนนี้ครับกัปตันของผมครับไม่ผิดหวังจริงๆครับนัดนี้ครับ เล่นแฮตทริกไปเลยครับแฮตทริก ยิงไป3ลูกแล้วก็ยังแอสซิสต์ไปอีก2ลูกครับแล้วได้โบนัสอีก3ครับก็เลยได้ไปทั้งหมด23คะแนนครับแล้วก็คูณ2กับกัปตันของผมก็เป็น46คะแนนครับ ทำคะแนนอยู่ตัวเดียวครับนัดนี้ เดอะแบกเลย แล้วก็มาที่คนต่อไปครับกาเบรียลเคซุสครับเคซุสนี่ก็ นัดนี้เจอกับสเปอร์ก็ชนะไป 3-1 ครับยิงไป1ประตูครับ แล้วก็ได้โบนัสมาอีก2ครับทำให้ได้ไปทั้งหมด8คะแนนครับ ก็สำหรับแผงกองหน้าของผมนี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับเพราะว่าได้ไปทั้งหมด ยิงได้ทุกคนครับแล้วก็ที่สำคัญคือกัปตันผมเลือกถูกคนครับ ก็ได้ไปทั้งหมด46คะแนนครับคนเดียวครับ46คะแนนนี่คือ ได้คะแนนเกินนักเตะทั้งหมดรวมกันเลยนะครับ สำหรับฮาแลนด์คนเดียวสำรองก็ไม่มีนะครับสำรองก็ถือว่าเลือกถูกแล้วครับที่เอาดาโลเป็นสำรองครับเพราะว่าโดนยิงไปทั้งหมด6ลูกครับก็เลยติดลบไป2คะแนนเลยครับแล้วก็ แฮนสันลีครับก็ไม่มีอะไรครับได้ไป1คะแนนครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่ผู้เล่นที่สัปดาห์นี้ครับว่าใครเข้าใครออกกันติด top five กันบ้างครับมาดูกันครับ ก็นี่เลยครับสำหรับคนที่เอาเข้ามาเยอะที่สุดตอนนี้ครับก็เป็นตอสซาเลยครับตอสซานี่นัดที่แล้วนี่แฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลครับก็ไม่ต้องสงสัยครับ ก็เลยมีคน ซื้อเข้ามาเยอะขนาดนี้ครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับโอ้โหนัดที่แล้วก็ ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ครับ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ คนเลือกเขาเข้ามาเยอะครับแล้วก็ ตารางการแข่งขันต่อไปแต่ว่าตารางเขาก็ไม่ได้ง่ายนะครับนัดต่อไปนี้เจอกับสเปอร์ครับ แต่ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ครับอย่างนัดที่แล้วเขายังยิงลิเวอร์พูลซัดแฮตทริกใส่ลิเวอร์พูลไปเลยครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับน่าลองครับแล้วก็โฟเดนครับโฟเดนนี่ก็ไม่ต้องสงสัยเหมือนกันครับเพราะว่านัดที่แล้วก็แฮตทริกเหมือนกันครับได้19คะแนนครับ แล้วก็โปรแกรมของแมนซีนี่ก็ถ้าให้ผมเลือกก็คงไม่เอาเข้ามาครับเพราะว่าโปรแกรมต่อไปก็โปรแกรมถ้าใช้สำหรับนัดเดียวก็โอเคอยู่ครับสำหรับเจอเซาแต่ว่านัดต่อไปจะเจอลิเวอร์พูลครับแล้วก็นัดต่อไปก็ไม่มี โปรแกรมลงแข่งครับก็ถือว่าไม่คุ้มเอาไว้หลังๆดีกว่าครับ ถ้าหลังจากนี้น่าจะโอเคอยู่ครับ แล้วก็แมดิสันครับแมดิสันนี่ก็เป็นตัวที่ผม อยากได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วครับแล้วก็เขาก็ทำคะแนนได้จริงๆครับ ยิง2ลูกแอสซิสต์1ลูกครับ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ครับรู้งี้ก็ ยอมติดลบแล้วเอาเขามาดีกว่าครับ แล้วก็โปรแกรมของเลสเตอร์ครับก็สบายครับนี่ครับบอร์นมัธพาเลซลีดวูฟคิดว่ายังไงก็ต้องมียิงอีกครับสำหรับ4นัดนี้แต่ว่าแมนซีนี่ไม่ชัวร์ครับโอเคครับแล้วก็ทิปเปียครับทิปเปียนี่ก็ ทีมอ่ะไม่ได้ clean sheet ครับในนัดล่าสุดแต่โชคดีตรงที่เขาครับโดนเปลี่ยนตัวออกก่อนที่จะโดนยิงประตูครับก็เลยได้ clean sheet ไปครับก็เลยได้7คะแนนนะครับ ก็ตามจริงก็เป็นกองหลังที่ น่าจะมีไว้ในทีมนะครับสำหรับ ทิปเปียครับ แล้วก็เดอะบอยครับเดอะบอยก็ จริงๆก็ถ้าให้เรียกเดอะบอยกับโฟเดนตอนนี้ก็น่าสนเป็นโฟเดนมากกว่าครับแล้วก็มาดูที่คนที่โดนเปลี่ยนออกบ้างครับ ก็คนแรกเลยครับมิโตวิชครับมิโตวิชนัดที่แล้วก็ไม่ได้ลงครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บครับ สำหรับนัดนี้ก็ เขาขึ้นว่า 75% ครับว่าจะได้ลงก็ ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าครับ ก็ดีแล้วครับที่เอาออกแล้วก็นี่ครับเทนอาโนนี่ก็ตามคาดนะครับเพราะว่า ค่าเหนื่อยค่าตัวนี่ 7.3 ล้านครับแต่ว่าดูครับแทบจะมาทำคะแนนไม่ได้เลยครับถ้าเทียบกับเอาตัวราคา ถูกกว่านี้แต่ว่าทำคะแนนได้เยอะกว่าดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ฟอร์มยังไม่ค่อยดีด้วยครับเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยครับแล้วก็ซาร่าครับซาร่านี่ผมก็เปลี่ยนออกไปนานแล้วครับเพราะว่า ถึงเขาจะ ยิงได้อยู่บ้างครับแต่ว่าก็ฟอร์มลิเวอร์พูลก็ยังไม่แน่นอนครับแล้วก็นัดนี้ก็เจอทีมแบบไม่ธรรมดาเลยครับจ่าฝูงครับอาร์เซนอลครับ ก็ เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับแล้วก็คนต่อไปครับหลุยส์ ดิอาซส่วนมากนี่มาจากลิเวอร์พูลทั้งนั้นเลยครับเพราะว่าอาจจะเห็นว่าเจออาร์เซนอลแล้วก็ไปเจอแมนซีครับก็เลย เปลี่ยนออกดีกว่าครับเพราะว่าโปรแกรมลิเวอร์พูลนี่ค่อนข้างหนัก แล้วก็อีกคนครับก็คูรูเซฟกี้ครับเพราะว่าเขาเจ็บครับก็เลยเปลี่ยนออกไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็มาต่อกันที่นี่เลยครับซื้อขายนักเตะของผมครับว่าจะซื้อขายใครบ้างครับก็เดี๋ยวดูไว้นะครับว่าอาจจะมี top 5 พวกนี้หรือเปล่าครับมาดูกันเลยครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วครับผมเก็บโควต้าไว้ครับสำหรับเพื่อจะเอาเจแมดิสันลงครับแล้วก็มาดูครับว่าจะเอาเจแมดิสันลง ตรงไหนได้ครับและเปลี่ยนใครออกดีก็เท่าที่ดูตอนนี้ครับเจแมดิสันเข้ามาเนี่ยครับก็คงต้องเปลี่ยนเดอะบอยออกครับเอาออกก่อนเลยครับสำหรับเดอะบอยครับ เดอะบอยออกแล้วก็เอาแมดิสันเข้ามาเลยครับ เพราะว่านัดต่อไปเขาจะเจอกับบอร์นมัธครับผมว่าน่าจะมีสักประตูครับ แพทเทอร์สันก็เก็บไว้ก่อนได้ครับแล้วก็ เอาเงินมาลงกับกองกลางที่แบบ ผม ใช้ค่าตัวถูกเกินไปดีกว่าครับก็อาจจะเป็นแฮร์ริสันลีครับที่ถือว่าคุ้มแล้วครับที่ผมซื้อเข้ามาในนัดที่เจอกับฟอเรสต์ครับทำให้ผมไป10คะแนนครับ ถือว่าคุ้มอยู่ครับก็ถึงเวลาเอาออกครับก็จะมีงบอยู่ 9.1 ล้านเลยนะครับ 9.1 ล้านนี่ถ้าได้กองกลางสักคนหนึ่งจะเอาใครก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใครดี 9.1 เป็น 9.3 ไปเลยครับ อยากได้โฟเดนนะครับแต่ว่าโฟเดนเนี่ยก็มีโปรแกรมเจอกับลิเวอร์พูลแล้วเดี๋ยวก็พักอีกครับก็เลยแบบ ยังไม่เอาดีกว่าครับก็หรือว่าจะลอง ฉีกไปที่เมสันเมาส์ครับเมสันเมาส์นี่เป็นไงบ้างครับเมสันเมาส์นี่เจอวูฟกับเจอวิลล่าครับ ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะได้ลงหรือเปล่าซาฮาโอ้ซาฮานี่ก็น่าสนใจครับ ก็คงจะต้องเป็นซาฮานะครับ นี่ครับก็จะเหลือเงินอยู่ 1.8 ครับ 1.8 นี่ก็เดี๋ยวนัดหน้าค่อยเอา ทิปเปียลงมาครับทิปเปีย 5.5 ครับ 5.5 ก็พอสำหรับ ในครั้งหน้าครับสำหรับเอาแพทเทอร์สันออกครับแล้วก็ เอาทิปเปียลงมาแทนครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ครับก็เอาเป็นประมาณนี้ก่อนครับนี่ครับน่าจะไม่ผิดหวังครับสำหรับ week นี้ครับ แล้วก็จะเตือนครับอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับอย่าลืมนะครับว่าหมดเวลาสำหรับการเปลี่ยนตัวแล้วก็การซื้อขายนักเตะเสาร์ที่8ครับตอน 1 ทุ่มครึ่งครับก็อย่าลืมกันนะครับโอเคครับต่อที่11ตัวจริงสำหรับสัปดาห์นี้กันเลยครับ confirm คนแรกก็โกของผมก็นิกโป๊ปครับไม่ต้องเปลี่ยนครับโอเคนะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดกองหลังคนแรกครับเจากันเซโลครับเจอเซาไว้ครับเจอกับลิเวอร์พูลครับจะมีใครแทนไว้ได้ไหม ก็คงต้องเป็นดาโลครับเอาดาโลมาก่อนดีกว่าครับเพราะว่าผมคิดว่านัดนี้อาจจะไม่จบ ด้วยการ clean sheet ทั้ง2ทีมครับ คิดว่าน่าจะมีประตูทั้ง2ทีมครับ ก็เลยเอาไว้เป็นสำรองก่อนครับ แล้วก็อันนี้ครับรีซเจมครับ รีซเจมนี่เจอวูฟครับที่กำลัง เพิ่งเปลี่ยนบอลเปลี่ยนโค้ชนี่ก็อันตรายเหมือนครับแต่ว่าคิดว่ายัง น่าจะสู้เชลซีไม่ได้ครับสำหรับวูฟ แล้วก็กองกลางครับกองกลางอันเดสเจอกับเวสต์แฮมครับเอาแมดิสัน ลงแทนอันเดสครับเพราะว่าผมคิดว่า กองกลาง4ตัวนี้น่าจะมีโอกาส ยิงได้มากกว่าครับโอเคครับก็แผนกองกลางก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็เป็นแมดิสันครับเจอกับบอร์นมัธไปเยือนบอร์นมัธครับแล้วก็ซาฮาครับเล่นในบ้านเจอลีดครับแล้วก็มาร์ติเนลลี่ครับเล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับ แล้วก็แม็กอลิสเตอร์ครับเล่นในบ้านเจอกับสเปอร์ครับก็จะเป็นตามนี้ครับสำหรับกองกลางแล้วก็กองหน้าก็เช่นเคยครับ3คนครับกองหน้าของผมนี่แทบจะไม่เปลี่ยนเลยครับเพราะว่ามั่นใจใน3คนนี้มากครับก็จะลงคิดว่าจะลงตลอดนะครับไม่น่าพลาดแล้วก็จะเป็นแฮร์รี่เคนครับเจอออกไปเยือนไบรตันครับ แล้วก็ ฮาแลนด์ครับเล่นในบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับแล้วก็กาเบรียลเคซุสครับเล่นในบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับ แล้วก็กัปตันสำหรับครั้งนี้ครับ ก็ขอยกให้เป็นฮาแลนด์เหมือนเดิมครับเพราะว่าเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับแล้วเล่นในบ้านด้วยก็แมนซีก็เล่นในบ้านนี่ก็เรียกว่าโคตรโหดเลยครับก็คิดว่าถ้ายิงประตูก็คงจะมีฮาแลนด์เนี่ยนะครับที่เป็นคนยิง ครับ แล้วก็สำหรับสำรองครับโกนี่ก็ ไม่มองข้ามไปเลยครับเพราะว่าเป็นตัวฟรีของผมครับ จะสลับเอาเบนไว้ครับไปเป็นสำรองคนที่2ครับเอาอันเดสขึ้นมาครับเพราะว่า ผมคิดว่าเขาก็ยังมีลุ้นอยู่สำหรับการยิงประตูหรือแอสซิสต์ในเกมเจอกับเวสต์แฮมครับ แต่ว่าสำหรับเบนไวท์เนี่ยผมคิดว่าไม่น่า clean sheet ครับสำหรับนัดนี้ครับ คิดว่าน่าจะยิงกันสนุกครับ แล้วก็แพทเทอร์สันครับเจ็บครับไม่มีอะไรครับ ก็เนี่ยนะครับก็เป็นแผนการเล่น11ตัวจริงของผมครับ ก็ใครที่ชื่นชอบก็ไป จัดตามกันได้นะครับ อาจจะไม่ต้องทุกตำแหน่งก็ได้ครับ แค่บางตำแหน่งครับ แต่สำหรับวีคนี้ครับที่ผม เต็งๆไว้เลยว่าจะต้องยิงก็คงจะเป็น นี่ครับแมดิสันซาฮาแล้วก็ฮาแลนด์ครับ ที่เหลือนี่ก็ ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ครับ แต่ 3 ตัวเนี้ครับ ยิงแน่นอน ก็จบไปแล้วครับสำหรับเต๋ามีแหด FPL ครับ ก็ใครที่ชื่นชอบสำหรับคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ